หลายคนเนี่ยนะน่าจะเคยเจอกับทางเลือกที่แบบระหว่างจะไปกับหุ้น growth ที่วิ่งแรงแซงทางโค้ง แต่ราคาก็ไปไกลซะแล้ว กับอีกทางก็คือหุ้น value ที่แบบมั่นคงนะ แต่ก็อาจจะโตช้าซะเหลือเกิน เอ๊ะ แล้วถ้ามันมีทางที่รวมข้อดีของทั้งสองอย่างไว้ด้วยกันล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละมาเจาะลึกกองทุน ETF ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า SPGP ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะเป็นคำตอบของเรื่องนี้เลยก็ได้ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาค่ะว่า เอ๊ะ เราจำเป็นต้องเลือกข้างจริงๆหรอ ต้องเลือกระหว่างหุ้นเติบโตกับหุ้นคุณค่าเท่านั้นเลยเหรอ มันไม่มีทางสายกลางให้เราเดินบ้างเลยหรือไง เอาละเรามาหาคำตอบกันดีกว่า ซึ่งคำตอบเนี่ยกลยุทธ์ที่เรียกว่า GARP ซึ่งเจ้า GARP นี่แหละคือหัวใจสำคัญของกองทุน SPGP ที่เราจะคุยกันวันนี้เลย เป็นแนวคิดที่บอกว่า เฮ้ย เราไม่จำเป็นต้องเลือกข้างก็ได้นะ แล้ว GARP มันคืออะไร GARP เนี่ยนะย่อมาจาก Growth at a Reasonable Price แปลตรงๆเลยก็คือการเติบโตในราคาที่สมเหตุสมผล พูดให้เข้าใจง่ายกว่านั้นอีกนิดก็คือ การหาบริษัทที่เจ๋งๆ มีการเติบโตที่ดี แต่เราต้องซื้อมันในราคาที่ไม่แพงเวอร์จนเกินไป คือเราจะไม่ไล่ซื้อหุ้น growth ที่ราคาไปไกลแล้ว แล้วก็จะไม่ไปซื้อหุ้นถูกๆ ที่แบบ คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลักการมันก็เหมือนเวลาเราไปช้อปปิ้งเลยค่ะ คืออยากได้ของดี แต่ก็ต้องได้ในราคาที่มันยุติธรรมด้วย ต้องบอกว่าไอเดียนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ แต่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักลงทุนระดับตำนานเลยนะ อย่างปีเตอร์ลินช์หัวใจของกลยุทธ์นี้จริง ๆ เลยก็คือ หามันให้เจอ ไอ้บริษัทที่โตเร็วๆเนี่ย แต่ตอนจะซื้อให้ซื้อในราคาที่ค่า PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไร ซึ่งเป็นตัววัดความถูกแพงของหุ้นเนี่ยนะ มันไม่สูงกว่าอัตราการเติบโตของบริษัทจนเกินไป เนี่ยแหละคือแก่นของปรัชญา GARP เลย ทีนี้คำถามคือแล้ว SPGP เขาไปหาหุ้นพวกนี้มาจากไหน เขามีวิธีเลือกยังไง ต้องบอกว่าจุดเด่นของเขาเลย คือกระบวนการคัดกรองที่โหเข้มข้นมากๆ คือเขาจะเริ่มจากหุ้นยักษ์ใหญ่ 500 ตัวในดัชนี S&P 500 แล้วค่อยๆ กรองกรองกรอง จนสุดท้ายเหลือหุ้นเด่นๆ ในพอร์ตแค่ 75 ตัวเท่านั้นเอง แล้วไอ้กระบวนการคัดกรองที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่ 4 สเต็ปหลักๆ สเต็ปแรกเลยนะ คือ Screen for Growth ไปหามาก่อนเลยว่าใน 500 ตัวนั้นน่ะ ใครมีรายได้และกำไรโตสูงๆบ้าง พอได้มาแล้วไปต่อสเต็ป2 Screen for Value เอาที่ได้มามากรองด้วยมูลค่าอีกที ดูพวกค่า PE PB PS เพื่อให้แน่ใจว่าหุ้นตัวนั้นน่ะราคาไม่ได้แพงเกินจริง จากนั้นก็มาถึงสเต็ป3 วิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเชิงลึกเข้าไปอีก ดูความแข็งแกร่งของแบรนด์ ส่วนแบ่งการตลาดเป็นยังไง ทำกำไรเก่งไหม และสุดท้ายสเต็ปที่ 4 คือเอาทั้งหมดมาจัดอันดับ แล้วคัดเอาตัวท็อป 75 ตัวเข้ามาอยู่ในพอร์ต โอ้โห ละเอียดจริง ๆ เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ สมมติว่ามีหุ้นอยู่ 2 ตัว หุ้น A เนี่ยโตแรงมาก 15%ต่อปีเลย แต่ PE ก็สูงปรี๊ดไปที่ 30 เท่า กับหุ้น B โตน้อยกว่าหน่อยที่ 12%ต่อปี แต่ PE แค่ 15 เท่าเอง ถ้าเป็นกลยุทธ์แบบ GARP นะ เขาจะเลือกหุ้น B เพราะอะไร ก็เพราะถึงแม้จะโตช้ากว่านิดหน่อย แต่ราคาเนี่ยสมเหตุสมผลกว่ากันเยอะเลย นี่แหละคือการหาจุดสมดุลที่ว่า ระหว่างการเติบโตกับมูลค่า เอาล่ะ พอเข้าใจคอนเซปต์แล้ว ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญกันบ้างดีกว่า เรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ ว่าไอ้กลยุทธ์ที่มันดูดีขนาดนี้เนี่ย มันมีต้นทุนเท่าไหร่ แล้วผลตอบแทนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง นี่คือตัวเลขแรกที่ต้องรู้เลย 0.36%นี่คือค่าใช้จ่ายรวมต่อปี หรือที่เรียกกันว่า total expense ratio ของ SPGP ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ต้องเอามาคิดเหมือนกันนะ ทีนี้ 0.36%นี่มันถูกหรือแพง เราต้องมีตัวเทียบใช่ไหมอ่ะ ลองมาดูกัน ถ้าเทียบกับกองทุนที่อิงดัชนี S&P 500 เพียวๆ เลยอย่าง VOO หรือ IVV โอ้โห พวกนั้นค่าธรรมเนียมแค่ 0.03%เอง ถูกมาก หรือถ้าเทียบกับกองสายเทคอย่าง QQQ อันนั้นก็อยู่ที่ 0.20%จะเห็นว่า SPGP เนี่ยแพงกว่ากองทุนดัชนีพวกนี้ชัดเจนเลย แต่ถ้าเราลองหันมาเทียบกับกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศในบ้านเรา ที่บางกองค่าธรรมเนียมอาจจะไปถึง 1.5%หรือ 2.5%เลยเนี่ย SPGP ก็จะดูถูกไปเลยทันที หลายคนอาจจะสงสัย อ้าว แล้วทำไมค่าธรรมเนียมมันถึงสูงกว่ากองทุนดัชนีทั่ว ๆ ไปล่ะ คำตอบมันก็อยู่ในความซับซ้อนของกลยุทธ์นี่แหละ ลองนึกภาพตามนะการต้องไปคัดหุ้นจาก 500 ตัว ให้เหลือแค่ 75 ตัว แล้วไม่ใช่คัดครั้งเดียวจบนะ ต้องคอยปรับพอร์ตอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้มันยังเป็นไปตามกลยุทธ์ GARP อยู่เสมอ ทั้งหมดนี้มันต้องใช้ทั้งคนทั้งทรัพยากร มันเป็นค่าใช้จ่ายของกระบวนการที่มัน active กว่านั่นเอง แล้วเรื่องผลตอบแทนล่ะเป็นยังไง อันเนี้ยต้องบอกว่ามันมี 2 ด้านเลย คือในช่วงที่ตลาดเป็นกระทิงดุ หุ้น growth วิ่งกันกระฉูดอย่างปี 2020 เนี่ย กลยุทธ์แบบนี้อาจจะทำผลงานสู้เขาไม่ได้ แต่พลิกกลับมาดูในทางกลับกัน ในช่วงที่ตลาดเป็นหมี ตลาดลงหนักๆ อย่างปี 2022 เนี่ย กลยุทธ์ GARP นี่แหละที่โชว์ความแข็งแกร่งออกมา คือ SPGP เนี่ยปรับตัวลงน้อยกว่าตลาดโดยรวมอย่าง S&P 500 ซะอีก มันโชว์ให้เห็นเลยว่ามีศักยภาพในการป้องกันความเสี่ยงขาลงได้ดี หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือ กองทุนนี้อาจจะไม่ใช่ดาวเด่นในวันที่ฟ้าใส แต่เป็นเพื่อนที่พึ่งพาได้ในวันฝนตก มาดูข้อมูลสำคัญสำคัญของกองทุนตัวนี้กันบ้างนะ ในพอร์ตเนี่ยก็จะมีหุ้นอยู่ประมาณ 75 ตัว ขนาดของกองทุนก็ไม่เล็กเลยนะ สินทรัพย์ภายใต้การจัดการนี้อยู่ที่ประมาณ 1,440 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็สำหรับสายปันผล เขามีจ่ายเงินปันผลให้ทุกไตรมาสเลยนะ ปีละ 4 ครั้ง อัตราผลตอบแทนก็จะอยู่ราวๆ 1.0 ถึง 1.3%และที่สำคัญคือผู้จัดการกองทุนคือ Invesco ซึ่งเป็นบริษัทจัดการลงทุนที่เก่ามากๆ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1935 เลยทีเดียว มาถึงคำถามสุดท้าย และอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วกองทุนแบบนี้มันเหมาะกับใครกันแน่ เรามาลองดูกันว่า SPGP จะเป็นจิ๊กซอว์ที่ใช่สำหรับพอร์ตการลงทุนของใครบ้าง คนที่จะเหมาะกับ SPGP เนี่ยนะก็น่าจะเป็นคนที่มีลักษณะประมาณนี้ อย่างแรกเลยคือต้องเชื่อในปรัชญา GARP ก่อน คือเป็นคนที่มองหาความสมดุล ไม่ได้สุดโต่งไปทาง growth หรือ value อย่างเดียว อย่างที่สองคืออยากลงทุนในหุ้นใหญ่ของอเมริกานะ แต่ก็แอบกลัวว่าราคาตอนนี้มันจะแพงไปหรือเปล่า อย่างที่ 3 ต้องเป็นนักลงทุนระยะยาว มองกันที่ 5 ปี 10 ปีขึ้นไป และข้อสุดท้ายคือต้องยอมรับได้กับค่าธรรมเนียมที่สูงกว่ากองทุนดัชนีทั่วไป เพื่อแลกกับกลยุทธ์ที่มันเฉพาะทางแบบนี้ แต่แน่นอนมีข้อดีก็ต้องมีเรื่องที่ต้องพิจารณา หรือความเสี่ยงนั่นเอง เรื่องแรกเลยก็คือค่าธรรมเนียมที่สูงกว่า ซึ่งในระยะยาวแล้ว มันอาจจะส่งผลต่อผลตอบแทนโดยรวมได้ ข้อต่อมาคือ กลยุทธ์แบบนี้อาจจะทำผลงานได้ไม่ดีในบางช่วงเวลา โดยเฉพาะตอนที่ตลาดเห่อหุ้น growth กันมากๆ แล้วก็แน่นอนว่ามันยังคงมีความเสี่ยงจากภาพรวมของตลาดและเศรษฐกิจของสหรัฐทั้งหมด และสำหรับนักลงทุนจากไทยอย่างเราๆ ก็ต้องไม่ลืมเรื่องความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน แล้วก็เรื่องความซับซ้อนทางภาษีด้วยนะ สุดท้ายแล้วนะคำถามสำคัญจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ากลยุทธ์นี้ดีที่สุดหรือเปล่า แต่อยู่ที่ว่าความสมดุลแบบนี้มันคือคำตอบที่ใช่สำหรับการลงทุนของแต่ละคนแล้วหรือยัง เพราะ SPGP เนี่ยเขาไม่ได้พยายามจะวิ่งไล่ตามหุ้นที่โตแรงที่สุด แล้วก็ไม่ได้พยายามจะหาแค่ของที่ถูกที่สุด แต่เขาพยายามหาจุดที่ลงตัวที่สุดระหว่างสองขั้วนี้ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่หลายคนกำลังตามหาอยู่ก็เป็นได้